ต้นไม้ครับเบียดต้นไม้ครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาดูการถอยเทมันๆของรถดำ3คันนะครับ ฮีโน่2โอ้ฮีโน่ทั้ง3เพียงแต่คนละรุ่นเท่านั้นเอง นะครับ ทีมงานโทรหนึ่งออมทรัพย์อิงบุญนะครับผม ยังอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ เทดินใน ร่องสวนยางโหดโหดมันๆฮาฮาครับกับผมตี๋เล็กสายมันครับ เอาความมันอย่างเดียวสาระไม่ต้องครับ นี่คือสโลแกน จวดจวด โอ้โหดูดินติดกระบะ จวด ต้อมหมอความไปทางไหนต้อมหมอความ ต้อมหมอความมานะครับ จะมีช็อตเด็ดอะไรให้เราดูอีกหรือเปล่าครับจับตาดูดีๆครับ ต้นไม้ต้นไม้ โอ้โหโอ้ โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว <laughs> โอ้ เสียต้อม โอ้โห ช็อตเด็ดเยอะเลยรถคันนี้
ร้อนแล้วไม่มีอารมณ์ขับรถแล้วเนี่ย
ฮะ
ร้อนจะไม่มีอารมณ์ขับรถแล้วเนี่ย
ร้อนจนไม่มีอารมณ์ขับรถแล้ว
รถมีแต่ปัญหา
ดำก็ยกไม่ขึ้น
รั่ว วายแล้ว
ไหนมันรั่วตรงไหน โอ้ยกร้อยแล้วครับ ยกร้อยแล้วโอ้โห โอ้โห นี่สับเป็นยกกันเลยทีเดียวครับ
ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับอ้าวเสียติน
ฮะ อะไร อะไรพี่ หมดแล้วบ่ โอ้เสียงเสี่ยบอยเปิดแต่สนั่นเลยเป็นอะไรเนาะ ไปดูกันหน่อยครับ ไปดูกันหน่อยเอายูทูบเบอร์ชื่อดังครับ เสี่ยเอ็กดัมซิ่ง กับรถดัมซิ่งดินด่วนครับฝั่งโน้น
น้องมังกาเป็นไรครับ เดินไปดู จมเหรอ ตายดิ สวัสดีมัดมือมันนี่
ฮะ
สวัสดีมัดมือ
ดูเห็นท่าแล้วนี่เหมือนกับ น้องมะนาวนะครับ เกิดขัดข้องอะไรทางเทคนิคสักอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ สีหน้าเสี่ยวุฒินี่ถอดสีมาแล้วครับมาแต่ไกลเลยครับ ฮะ เป็นไร
ปักแล้วฝนไม่ตกหรอก
ใครปัก
อยู่เชียงนาเนี่ย
จานเหลาปากวะจานเหลาแอบปากวะ <laughs> นึกว่าจานเหลาแอบปัก เป็นไรเสี่ยบอย ฮะ เป็นอะไร
ที่คาดครับแล้ว
ติดลมบ่หรือยังไง ฮะ ติดลมบ่ โอ้ยคุณก็ทำให้เถ่าแก่ตกใจเนี่ยเถ่าแก่นึกว่าเฮ้ยรถเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
กินด้วย
โอ้โหครับมาแล้วครับ ใครอยู่ในรถเอ่ย เจ๊ลงมาขับรถ <laughs> นี่ ร้อนเนี่ยผมร้อนผมอยากจะบอกเถ่าแก่ผมเหลือเกินแต่ผมไม่กล้าบอก งั้นฝากบอก <laughs> ผ่านช่องผมแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้โหโอ้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ เสี่ยตินครับจัดเต็มครับ เสี่ยติน นึกว่ารถเป็นอะไรนะครับที่ไหนได้ติดลมครับ
ไอ้บอยไม่ยอมลงหลุมเลย
โอ้โหดูสิครับ
100 บาทแท้
เสี่ยวุฒินี่ก็ตกใจเลยเฮ้ยรถเป็นไรวะ โอ้ ที่ไหนได้
ตามไงไอ้นี่
อะไรนะพี่
น้อย
ฮะ
เนี่ยมาล่องนี้
หัวถ้าพี่ขับแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เนี่ยมาล่องนี้ ตรงเนี้ยแข็ง
เอาประตู โว้โว้
ที่ว่าคนก็กระเด็นตกมา
โอ้ ประตูเปิดครับ
ไปยัง
ประตูเปิดเองโดยอัตโนมัติ
เดี๋ยวไปกันอีก เอ็ด รถอะไรอยู่สีน้องมะนาว
<laughs> มันเป็นแผนการของเสี่ยบอย ที่จะแกล้งเสี่ยวุฒิเท่านั้นเองครับ <laughs> เห็นเถ่าแก่มาไม่ได้เลยชอบโชว์ จริงนะพี่ วุฒิ พี่ว่าจริงไหม
ครับ
เสี่ยบอยน่ะเห็นพี่มาเมื่อไหร่โชว์ช็อตเด็ดตลอดเลย
ดูใน TikTok เลย
เดี๋ยวไม่มีช็อตเด็ดให้ดู
<laughs>
ทางมีเบี่ยงไม่ยอมเบี่ยง
ฮะ
ทางมีเบี่ยงไม่ยอมเบี่ยง
ทำไมประตูพี่มันเปิดเอง
วิ่งแต่รอยเดิมๆเนี่ยเบี่ยงมานี่เลยเนี่ย
เบี่ยงไปอย่างนี้ผมเบี่ยงอยู่เด้
อ๋อเบี่ยงมา
นี่แต่เสียบอยแล้ว
อย่าว่าอาจารย์โอนะอาจารย์โอสวนกลับนะ
เที่ยวขับกันสักสองเที่ยวเด้ผมจะสูบบุหรี่สักสองมวน
<laughs> นี่ถึงขนาดใช้เท่าแก่เลยนะครับนี่สุดยอดเลยนี่อาจารย์โอนะนี่ <laughs> นี่โอ้จะขึ้นรถสะดุด
เปิดประตู
อ๋อสะดุด <laughs> สายป่วนสายฮาครับ ทีมงานนี้มีแต่ความฮา ถอยยาวถอยยาว รถไถต่อยชนเลยครับโอ้โห
ไม่สมดุลเลยอะ
<laughs> ใส่ตู้แอร์ไปนี่ใหญ่ขึ้นมาทันที อะไรอีกเนาะฝั่งนู้น โอ้ตบท้ายครับตบท้าย ตบท้ายโชว์ลูกพี่ครับ ลูกพี่บอกพอแล้วพอแล้ว <laughs> ตบโชว์ตบโชว์ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ชมกัน สั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เคลียร์ทางก่อนฝั่งนู้นก็ยังไม่ใส่ดินนะครับ จันชูนี้แต่งตกแต่งอยู่ นะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ